ปลาร้าไหมพี่ลมพร แซ่บนัว แป๊บนึงตำส้มตำให้กินก่อน น้ำมะขามเปียก ขามเปียกนิดนึง
นี่มันใส่หลาย
อืม อร่อยนะอันนี้อันนี้อันนี้มะขามเปียกอย่างดีเลยดิพ่อ
เกลียดเธอ
ใช่ไหม
เก่งไปแม่ไป ไปไปดูถับไป
ไม่ใช่มะขามเปียกไอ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 น้ำตาลปี๊บวะ
อับไป
เปิดออกมามันหอมเลยดิ
เธอแล้วผ่าไป
เอา
เธอทาลาน พายชายสอง
ก็มีเพลงมีคนมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ
ไม่ต้องแข่งแบบว่า
เออดีจังเลยอ่ะ
ว่าต้องได้
อืม
หมดกัน
พร้อมแล้วก็ ตำแตง
จึงลงไปเชี่ยเชี่ยบุกะบุกะ พาไปลมพาไปลมพาไป เอามังก็จับมา
ครับ
มา
เสร็จแล้ว
เอาเอาบังบาดิ
เดี๋ยว ชิมก่อน อืม อืม เข้ม
ชูรสจักหน่อย ผสม
ผสมเบิดตุ่มทำไมล่ะ
ขามเปียกเลย
พอแล้ว นี่จะส่งโหด พ่อพ่อ อีชำนาญยังยั่วสามยั่ว ก็เจ็บแล้ว